ขอโทษเลยที่ผมลงคลิปช้าเลยนะเพราะว่าคืองานที่โรงเรียนนะบานเบอะเลยนะ ก็อาจจะต้องแบบพักผ่อนเล็กน้อยนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าพักผ่อนนานไปหรือเปล่า ก็ตามนั้นแหละนะฮะก็มาแล้วนะ ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ อันนี้ขอเลย ก็ถ้าไลค์เยอะเดี๋ยวทำต่อนะฮะ
กูคือภาคหนึ่งเรายังไม่ได้อัดเลยนะเว้ย
ให้มึงไปตัดต่อ เข้าใจด้วยตัดต่อ
คือภาคหนึ่งอะตอนนั้นน่าจะอัดนะเว้ยแต่แบบคลิปมัน fail หลายรอบมากเลยจนกูท้อแล้วกูไม่อัดเลย แล้วมาอัดอีกทีก็คือ ตอนนั้นแหละ ก็คือมาอัดอีกที
ท้อเลยเหรอ
The Mine แล้วอะก็คือไม่ใช่ Hotel แล้ว
ท้อเลยเหรอ
Hotel Plus กูว่าไม่ได้อัด เราไม่ซื้ออะไรเลยเนาะเราตึงเกินเราไม่ซื้ออะไรเลย
เฮ้ยต้องซื้อของ
กูตึงเกินไงกูไม่ซื้ออะไรเลย
ทำไม
เฮ้ยทำไม camera sensitivity มันต่ำอย่างวะ
ไม่ได้เลยวะ
กูปัดตรงนี้ได้ไหม เออไหนวะโอ้ยเนี่ย camera sensitivity แม่งปรับให้กูอะไรของกูวะเนี่ย แม่งปรับอะไรให้กูวะ ให้แอบได้กูว่ามีไฮเชื่อปะมีไฮ
นี่ไงเครื่องปั่นไฟมาดูดิ
มีไฮปะวะ
นี่เครื่องปั่นไฟอยู่นี่
เฮ้ย จะบอกนะว่าไม่มีไฮอะ ไหนวะ เดี๋ยวมีเครื่องปั่นไฟ โอ้เนี่ยไอโฮ
มันต้องการแบตเตอรี่ซึ่งเราต้องไปหาแบตเตอรี่มาแน่เลย
นี่ไงเจอแล้ว
เออ มา สวยเพื่อนทำดีมากเลย
กูเนี่ยตัวเดินเรื่องของแท้
กูไม่เชื่อคีโม มาเร็ว น้องเบส
อ้าว
อันนี้คือแบบแล้ว
จ๋า
เฮ้ยอันนี้เปิดได้
เฮ้ยกูลืมไปเลยว่าต้องเปิดเสียงเอาไว้ช่วยเปิดเสียงฟังกูหน่อยได้ปะ
เฮ้ยได้ไฟแช็ก
ช่วยเปิดเสียงฟังให้หน่อยได้ปะ เพราะว่าเดี๋ยวเสียงในคลิปมันจะดังเกิน
เออ
กูกดเลยนะเว้ยเอ้า
เฮ้ยเบสมานี่อันนั้นมันไม่มีของ
เบสเลยเข้า ไปกัน
มันหลอก
ไม่เราเปิดเสียงอยู่
ประตูที่ 101โห
101
นี่สับคันโยกล่างได้เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยสควิตสควิต
มันเป็นคันโยก ไม่มีอะไรเลย
เหมือนว่า เท่า
อุ้ย
เหมือนว่า
กูมี
ที่มาทางนี้
โอ๊ย
โอ๊ยเอาอ๋อแอบในท่อได้ โห
ว่า
ถ้ามีไฮในนี้จริงๆนะก็จะแบบเป็นไฮนักมุดท่อ
เฮ้ย
เราจะเป็นอมองกุสเลย
ไฮพัวดิอ๋อกูรู้แล้ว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 
เออ ไอเบสเออ
เฮ้ย ปุ้ง โห โอ้ไม้วาร์ปเลยดิกิมเห็นปะ ถ้าโลกราฟิกจริงๆอะ
เห็นดิ
ไม้แม่งวาร์ปเลยอะ
พูดไรแอนิเมชัน
ไรนะเว้ย
เออลองไปก่อนมาละ
เฮ้ย
ส
ลองดู
ทางนี้ไหนวะ
ปีดอีกแล้วอยู่ไหนนะ
เฮ้ยสควิต
ลองไปดูกันเนี่ย
เฮ้ย Tawanwaen
มันปิดปิดใส่
ลองไปดูกันไหมลองไปดูวะ
มันก็เนี่ยแหละทางที่ถูกต้อง
ไป ลงไปกันเลย
กดบนไดแล้วเดินถอยหลังลงมา
ฮึบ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 เอ้ยดอแบบ
เอ้ย
โอ้ยอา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 ย
โอ้โหเคย
ทางนี้ตามมาดิ
ไหนอ๋ออู้อู้อุ้ยเขินอายเขินอาย
โหมองเขินอาย
เขินอายเขินอาย
เผลอมองเขินอาย
เฮ้ยตัวอะไรวะ
มึงโดน
เฮ้ยไอตัวสควิดอะมันโหดกว่าเดิม
มันอายหวามได้ด้วยนะจริงๆอะ
โคตรแรงอะ
ใครมันขำเว้ยมันว้ามาข้างหน้าประตูเรา
ส ควิดมัน
โอ้เขินอายเขินอาย
เออได้
เขินอายมาได้
ลงไป
เฮ้ยใครมีหลอดไฟใครมีหลอดไฟอะลงมา
เฮ้ยขึ้นอุ้ยกูเจอข้างล่างกูเจอข้างล่างลงไปปะ
ก็มันต้องลงอยู่แล้วน้อง
ก็กูไม่รู้โทษจ้ะ
มันเป็นเรื่องมันเป็นตามเรื่อง
โอ้ยตีนมึงไงเวทเออ โดนเพื่อนถีบ
เฮ้ยเ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้ยนี่ไง
จอแบตเตอรี่
นี่ไงนี่ไง
นี่ไง
ทุกคนเจอแบตเตอรี่
อ่ะอีกอันหนึ่งอะใครนี่
เอ้า วัน
ฮะ
เมื่อกี้เราใส่พร้อมกันใช่ไหมเพื่อน
อ้าว เรียบร้อยเกมบั๊ก
อันเนี้ยก็เต็มแล้วเนี่ย เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
อ๋อโอเค
โอ้โหอายเขินอายเขินอาย
เต็มก็บ้าแล้วเนาะมันยังอู้
มันอายนะเว้ยแต่ทำไมมัน เอ้า
ก็ตะกี้กูยังมันยังบอกว่าไอ้นั่นพลังงานไอ้นั่นยังขาดอยู่เลย
ใกล้ใกล้กี่
ง่ายๆคือเกมบั๊กแหละต้องเริ่มเล่นใหม่เว้ย
จริงๆแล้วเกมมันไม่ได้บักนะครับ แต่ว่า เบสกับผมเนี่ยเก็บอันเดียวกันนะครับเพราะว่าเวลาใส่มันก็เลยหายนะครับ เออ my god ไม่สบาย
สุดยอด อุ้ยสกิช เจอน้องสกิชเป็นหนึ่งดอก
เอาจริงดิเราต้องเล่นใหม่
แสดงว่า
ใช่เราต้องเล่นใหม่
ต้องอ่านใหม่เลยนะเว้ยมันเป็นบั๊กอะ
ใช่
เจอของหลายอย่างบ้างอะ
เราเจอบั๊กเว้ย
เออใช่พลังมันไม่พอ
อุ้ย อายแม่งหวาไปตรงหน้ากูเลยมึงเป็นลูกแม่หรือไงวะ
รีเกมต้องรีเกม
ใช่อุ้ย อาย warp แสงโคเทอะ
โอ้โห มองเขินอาย
เฮ้ยทุกคนทุกคนเรามีของมานำเสนอเราไปเจอมา
เออมองอีกแล้วที เรียบร้อยกูลาก่อน
คืออะไรอะ
เบสไอตะวันดูที่มือเรา มันคือแบตเตอรี่ใช่ปะ ทีเนี้ย
อือฮึ
เราก็คือถ้าเราจะใช้อ่ะเราก็แค่ถอดออกมามันสามารถเก็บได้สูงสุด4 อัน
อ๋อเก็บแบตเตอรี่นี่เองไปเราออกเราเริ่มใหม่กันเถอะ อุ้ยสกิปแม่งเล่นกูอีกแล้วไป
อืม
โอ้
สวัสดีนายชิมายอน
เออ เออ อ้าวอ้าวอ้าวสกีดี
เบส
เออกูเข้าแล้วเว้ยกูเข้าแล้ววู้
เออเกมมาละ
ใกล้เข้าแล้วเข้าแล้ว
แล้วกลับมาอีกครั้งแล้วคุณผู้ชม
เฮ้ยทันซื้อของด้วย
น้องเลิฟทั้งหลายเรากลับมาแล้วเออ อุ้ย
พี่
ถ้ามันตัดงี้นี่เอง
เฮ้ยเราเกิดอะไรขึ้นไหม
The My ซุยไม่เห็น
เดอะมอย
cutscene อ่ะกำลังหาวิธีทางการปรับ
เอาอะเอาอะเอาอะ
อุ้ยอุ้ยอ๋อมันสวยอย่างนี้เลยวะไป
เฮ้ยเปิดร้านก็น่าสนใจเลยเว้ย
speedrun อู้อู้อู้
โอ้ย
อู้อู้
ไม่ให้เราทำอะไรเนี่ย มีเครื่องปั่นไฟ ขาดสองหลอด
เฮ้ยเก็บได้แค่อันเดียวของอ่ะ
เอาหลอดไฟมาเติมที่สองอัน
หาพลังงานก่อนอันดับแรก เฮ้ยไอ้กัปตันวาร์ปได้ปะวะ
พลังงานมันทางนี้ โอ้ยโป๊บอกโป๊บอก
ไอ้กัปตันมันกระโดด
บ่ได้
เฮ้ยใครเจอพลังงานบ้านเราหน่อย
ลงมาเลย ไม่มี
เจออันหนึ่ง
กูเจอน้ำปะ
อุ้ยเราเจออันนึงเหมือนกันโอเคไป
อ๋อเป็นน้ำเว้ย กูเจอน้ำเพิ่งรู้ในเมืองมีน้ำ
อย่าใส่
ไปมากดมาโฮมาโฮ
หาก่อน
อย่าใส่พอกันก็พอ
เคเราต้องกัน
เอ้าไปไหนอะ
ใส่ยังใส่ยัง
เข้ามาใส่สิ ใส่เข้ามาเลย
ไม่เมื่อกี้อะเรากำลังเดินมาพอใกล้เบสอะอยู่ดีๆพลังงานหาย
ใส่แล้วหรือเปล่า
ยังไม่ได้ใส่ ไอเบสมันใส่ไปแล้วอันนึงเดี๋ยว
เอาเฮ้ย
ดูตรงพื้นดิ มันหล่นมันไม่มีมันไม่มีปุ่มให้หล่นนะเว้ย
ไม่เห็นตรงนี้ปะวะ
โอ้เกมดีอีกแล้วอะ
มึงเจอตรงไหน
เจอในลิ้นชักและจากนั้นอะพอเราเดินมาจะมาใส่อะพอเบสกดใส่ปุ๊บอะอยู่ดีของในตัวเราหายเลย
ตรงไหนลิ้นชักตรงไหน
ลิ้นชักตรงนี้หาอีกรอบแล้วมันไม่มี
หรือว่าเราต้องใส่ทีละคนวะเอางี้ดีกว่า
เออตัด เราพูดตรงๆเลยนะอันนี้คืออันเดียวกันที่เราเจอ
ฮะ
โอเคถ้างั้นเรายังมีโอกาส
โอ้ยโอเค
ฮ่า
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมีเกือบ
แปลว่ามันบั๊ก โอ้ แปลว่ามันบั๊กแบบดีเลย
โอ้
กูตกใจหมดเลยเวยเนย
เออ
โอ้ยโอ้ยหมาหอนเป็นใจมาก
อุ้ยหมามาหอนอะไรตอนนี้ว่าเดี๋ยวกูต่อยเลย
อุ้ยนี่ไงเราเจออีกอันแล้วเนี่ย เราเจออีกอันแล้วเนี่ย
นะอ๋อไอ้กัปตันไงขอไอ้กัปตันไงมันดีเลยอะ
เออเนี่ยไงเนี่ยหายไปจากตัวเลย
ไม่ใช่มันไม่รู้อะ
โอ้โหเกม
เอิร์ธ อู้
ไม่
ไม่มี guiding light ว่ะเฮ้ยภาคนี้ยังมี guiding light อยู่น้องไป
เฮ้ยรอก่อนดี
โอ้ยรอ
ไอเบสมึง
หันหลอกลวงหนัง
ถ่าย
เปิดเสียงอยู่ใช่ปะ
เว้ย
มึงเปิดเสียงอยู่ปะ
เฮ้ยเฮ้ยผิดทางผิดทางน้องผิดทาง
อุ้ยแล้วดันไปไหนของมึงเล่า
เฮ้ยดันไปอีกทางดิดันไปไหน
เฮ้ย guiding light ยัง save guiding light มาช่วย
เนี่ย หันหลอกหลอกลวงหนัง
เรียบร้อยดัง
โอ้ยหมาก็หอนจังเลย
ไอเบสเปิดเสียงยัง
ตอนนี้เราใส่
อาจจะเปิดเสียงให้สุดก็ได้
เปิดเสียงไม่ต้องสุดก็ได้
เฮ้ยเจอ แบตเตอรี่เจอแบตเตอรี่รอก่อน
เดี๋ยวกูบอกว่าตอนไหนพอ
นี่ สุดๆเลยนะมาโคตรรู้ระทึกอะ
ตอนนี้เปิดเสียงสุดหรอ
เออดูก่อนว่าเสียงคอมสุดป่ะ
โห สวยอะวะแมพอะ อะไรเสียงอะไร โอ้กิโก้อ่ากิโก้เออ Skibidi อ่าอ่าประกันหน้ากู
โอ้ยมันช่วยเพื่อนได้มันช่วยเพื่อนได้มันช่วยเพื่อนได้ไหมเนี่ยหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
อีกแล้วโอ้โหมายังบ่อยอ่ะ
เฮ้ย กูเข้าตู้ก่อนละไอเบสเข้า มีอะไรเนาะ
เอาดิ
ทำไมอะ มีอะไร
เจอกับมี
ไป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 เถอะ
เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้อ่ะ ไปเร็ว
ทำไมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอ่ะ
กิโก้แน่เลย
โอ้ยนี่ไงหายอยู่นี่หายอยู่นี่เข้าไปเจอเลยปะล่ะ
ใช่เหรอ ไปเลยกูเข้าอ่ะมาดิ หยอกหยอกหยอก เฮ้ย
เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์หายเนี่ย
เฮ้ย มึงเห็นได้ปะเฮ้ยสวยจัดอะ ดูดิโคตรเท่ guiding light ในนำทางเราเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มาดูนี่ก่อน
มันคือเสียง Figure
อันนี้คืออะไรยักษ์บ้านเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างมันมี Figure
Figure ยำกระหม่อม
อ๋ออ๋อฟิกเกอร์ขยับกระหม่อม แนวทางการเดิน สวิม105ดาว
เฮ้ยเฮ้ย มาทางนี้มาทางนี้
เฮ้ยทางนู้นทางนู้นทางนู้นไอ้กัปตันบอก เฮ้ยน่ากลัวว่ะกูกลับมาเจอ Figure อีกแล้วมึงมาได้ไงเนี่ยน้องเฮ้ยมึงมาจากไหนวะเดี๋ยวกูต่อยเลย
ตาบอดเฮ้ยมันตาบอดมันตาบอด
แต่ค่อย
โย่ทำไมไม่ต้องกลัวหรอกเดินเลย
โอ้ยเอ้ยกูกลัว
แต่ว่ามันไม่น่าจะทำอะไรเราได้นะมันแค่โผล่มาเฉยมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยสปิดสปิด
โอ้ยสปีดปิดปิด
สกิช
ทำไมได้ยินเสียงอีกแล้ววะว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเฮ้ยมีใครเลื่อนไม่เต็มเปล่ามีพัตเตอร์
กูเฮ้ย
เฮ้ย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 หาตู้จองตู้เลย
คืออะไรวะ เสียงอะไรอะ
เฮ้ยเข้าตู้
โอ้โหเขาตู้เกือบไม่ทันโอ้โห โอ้โห โอ้
เข้าตู้ทันไงวะ
ทันทันเมื่อกี้ไม่ทันแล้วคือนัดทันแล้วก็วิ่งเข้าตู้พอดี
ทัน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  โอ้
ดีเฮ้ยใครเลือดไม่เต็มปะมาเอาเลือดมาเอาเลือด
เกือบไปแล้ว ได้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 
โอ้ โอ้เกือบร้องไห้แล้วเมื่อกี้อะ
คุยมันเอาเลือดยากจังวะ โอเคกูได้เลือดมาละ
เฮ้ยรอ Tawanwaen ก่อนรอ Tawanwaen ก่อน
กูได้เลือดแล้วกูได้เลือดแล้วไม่ต้อง
นี่ไง เลือดตรงนี้ก็มี
เออ
เนี่ย
ขออีกรอบหนึ่งโอเค
เฮ้ยอย่าหลอนพี่น้องเดี๋ยวถ้ามันมาเดี๋ยวเราบอก
ห้ามสั่นอ่ะเดี๋ยวค่อยมากล้องสั่นอ่ะ
คือเมื่อกี้แบบคือ
พัด
อุ้ยโอ้ยโอ้ย
คิดในใจกูจะเจอเปล่าวะ
Skid มันล่อกู ล่อไปครึ่งหลอดแน่สกิดมึงโกรธแค้นอะไรกูวะ
เฮ้ยมีตรง พาร์ทนั้น ตรงนี้มีพาร์ทด้วยกัน
มึงล่อไปครึ่งหลอดเลยแล้วเสียงกูก็ไม่ได้ยินเพราะว่ากูก็เปิดเสียงเบาเพราะทำให้คลิป เสียงเกมมันไม่ดังเกินเอ้ยเสียงคลิปมันไม่ดังเกินอะ
เฮ้ยให้มาทางใครได้มาทางนี้หน่อยดิ
ทำไม
อุ้ยนี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหเมืองนี้
ต้องหาดูดิ
อยู่ไหนกันอ่ะ
ก็อยู่นะ
อยู่ที่เดียวกับมึงอยู่อะ
ไม่เห็นมันมืด
กูเกือบแล้วกูแหลกเกิน
เฮ้ยได้ยินเสียงแบบนี้อ่ะ
กูฆ่ามันหนึ่งแหละสกิด
อุ้ยยุงยุงระวังยุง
ทำไม ยุงมันจะล่อกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือทุกคนถ้าเข้าตู้แล้วอ่ะ พยายามอ่ะถ้าอย่ากดเข้าตู้บ่อยเลยถ้าเราขับอ๋อนี่ไงเจอละ
ยุงมันจะล่อกู
อ๋อเจอยุงโอ้ยโดนยุงกัดอีก
นี่ไงกูเปิดไฟไปดิโอ้โอ้โอ้
เฮ้ยปิ๊กปิ๊กปิ๊กนี่ไงเจอกูปิ๊ก
โอ้ กูโดนยุง
ตายเลย
เออ
ใช่เหรอโดน ใช่เหรอวะโดนยุงกัด
เออ
โดนยุงกัด
โคตรบ้าอะโดนยุงกัดตาย
กอมแบท อ๋อมันคือกอมแฮท กอมแบทนี่หว่าไอเวน เกตแสง
สรุปตายเพราะอะไร
Don't give up อย่ายอมแพ้ด้วยก็คือมันบอกว่ามันไม่ชอบแฉงไอ้กอมแบทอ่ะ กูตายเลยไอเวนเอ้ย
อ๋อเมื่อกี้ไอตันอ่ะมันใช้นั่นอะไรวะ
ใช้ไฟฉาย
เขาเรียกอะไรวะ ใช่มันใช้ไอ้แฟลชเนี่ยแฟลชแท่งอ่ะปาปุ๊บแม่งเป็นควันไฟเลยอะ
อ๋อ
ก็คือมันมาตอมไฟปะ ประมาณนั้นปะ
เออน่าจะประมาณนั้น
ใช่
เอ้ยศพไอตะวัน มีอะไรขึ้น
เดี๋ยวแล้วมันจะเดินเกมไงอ่ะเดี๋ยวเรารู้แล้ว
ตอน
เราอ่ะต้องเอาไอ้ รถเนี่ย ไปอยู่อีกตรงนึง
ผลักดิกดผลักอ่ะกดผลักเออ
เนี่ยเราผลักอยู่เราสู้กับมันอยู่ให้เราทำลายไม้
ใช่
จากการเดานะเราว่าใช่
เหมือนกูดูหนังเลยว่ะ ตอนเล่นเป็น
เหยียบศพไอ้ตะวันเลย
ตอนตายเป็นโค้ช ตอนนั้น ตอนเล่นเป็นไอตอนตายเป็นโค้ช
เนี่ย
เอละไป
เอามาชุบชีวิตกู แต่เอาจริงฉากตายอะอยากให้ลองโดนมาโคตรเท่อะ คือเป็นกูว่าอยู่ในน้ำที่หายใจออกกูว่างงกันกูหายใจออกได้ไงวะ
เดี๋ยว
คือเจ้าของเล่นป่าเกินอ่ะ
ว่าแปลก
กูโดน mosquito เล่น ดูด
อ๋อมันบอกว่ามันมีไฟไหม้ห้องเนี้ยไฟไหม้
เลือดกู ใช่หรอ
ๆทางนี้มีบันไดนะเราจะขึ้นบันไดปะ
บนได
อุ้ยเดี๋ยวประตูนี้ก็มีเนี่ย
แต่มันมีอีกทางหนึ่งที่มันเป็นบันไดนะเว้ย
อุ้ยทางนี้อาจจะเชื่อมหรือเปล่า
มันอาจจะเป็น
ไม่
Easter egg หรือเปล่า
เอกเตออี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
ไปให้จองตู้จองตู้
มา
ไม่เข้าดิครับรอเชี่ยเลยล่ะ
คือกูอะไม่ได้ยินเสียงรัดไงกูดูแค่จอสั้นอะ ไอเวน
เฮ้ยไอ้ เบสอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 เรียบร้อยโดนจับแดร็กซ์ไปหนึ่งที
คือมึงไม่บอกอะไรกูเลย
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์ยาวกระหม่อม
เดี๋ยวเราพลาดยังไง
ว่าแต่ฟักอยู่ๆมันก็โผล่มาอย่างนี้เลยเหรอวะ อันนี้เข้าขั้นปนเปี้ยนของจริงกันนะเว้ย เอ้า
Play again play again play again
เอ้าไอ้ตันตายเหรอหรือว่าอะไร
ไม่กูกดออก
ไอ้ตันหลุด
เอ้า ก็คือวันนี้จะมาฝึกพื้นฐานของดอหนึ่งไอ้ดอ Hotel กันก่อนโอเคป่ะให้แค่ชีวิตเดียวนะเว้ย ก่อนจะไปเดอะไมล์
ได้ครับ
ไป
เนี่ยไอ้ตันมาแล้วเนี่ยเฮ้ยไอ้วันมาแล้วเนี่ยไอ้ตันยังไม่มาเลยเนี่ย
The Hotel
มาแล้วใจเย็น
speedrun speedrun
เดี๋ยวเทวะ
เฮ้ยอย่า เพิ่งยังไม่ได้ซื้อ
speedrun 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 speedrun
ของเลย
อะไร
จะกะจะ
ครับลุงนั่งตั้งไหนบอครับลุงนั่งตั้งไหนบอ
ตั้งไอ้โหสภาพ
เฮ้ยลาอะไรอะมาเปิดเลย
เก็บของกูหิวเงินไป ลุย
เฮ้ยอย่าเพิ่งของเปล่าขอ
ไม่มีว่ะ
เนี่ยเจอกุญแจแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปเปิดนะเว้ย
กูที่เปิดแล้ว
เร็ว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 
อุ้ยห้องนี้เงียบ
เฮ้ย โคตรแปลกรัดไม่มา
จริงปกติรัฐจะมา
ผ่าน
ใช่
ผ่าน
17 19เลยว่ะ
โอเคไป 17 10
เฮ้ย17จริงว่ะ
โอเค อุ้ยยังไม่เจอเลย
เฮ้ย รัดยังไม่มาอีกว่ะ มาแล้ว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 
มาแล้ว
เฮ้ยมา
ตัวนี้กูจอง
ตัวนี้กูจองเฮ้ยโอ้โหยังมาอยู่ใกล้ๆกันดิ โอเคเข้าด้วย
เฮ้ยเข้า รัดรัดรัดไม่ใช่
เฮ้ยกูออกไม่ได้กูค้าง
พอเอ็มพูดมันมาหลัง50ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีสิทธิ์มาอยู่ ข้างบนนั้นไม่มีสิทธิ์มาเว้ย
ถ้ามึงดวงดีมากพอเฮ้ยใส่ฟิต
อุ้ยปิด
<laughs>
อุ้ย
ไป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 
หมาก็มาเห่าอะไรตอนนี้วะ
สกลาป้าสกลาหน้าซองน้ำมือจาหน้าซองเชิง
กูเจอปัตเตอร์
เราไม่ไปเลยเหรอ
คือตอน แล้วตอนที่ไม่มีคนเจ็บอ่ะเจออย่างเยอะอ่ะพาเตอร์อ่ะแต่พอมีคนเจ็บไม่เจอเลย
ไปเลยปะ
เออไปเลยปะไป
เป็นมือจัดอ่ะ
อืม
ไปต่อเลยถ้าแม่งไม่เปิด
ชายผู้ที่เปลี่ยนวิกฤต ไม่ได้เป็นโอกาสแต่เป็นวินาศสันตโล
มึงรู้ป่ะกูอะเห็นในนั่นอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟแช็กกู
ดับไงวะ
ก ดค้าง
X X X
โอเค กูอยากจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะเว้ย
กด X มันเป็นการตอบ
กูเห็นคือด้วยความที่ว่าห้องมันไม่โหลดใช่ป่ะกำแพงไม่โหลดกูก็เลยเห็นประตูล่วงหน้า
อ๋อถ้าเฮ้ยมันกด drop ของให้กันได้เว้ยต้องกดค้างที่สิ่งของอ่ะ
ใช่ ถือว่าเราได้พื้นฐานดอใหม่ซึ่งกูก็ไม่เคยเห็นมันน่าจะอัปเดตมาใหม่
อ๋อเราต้องเข้าไปมุดท่อไปเปิด
โอ้ยกูนึกว่ามึงจะมุดท่อไปเปิดแล้วเนี่ยไป
เฮ้ยรอก่อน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 
ไอ้วิมาเลย
อย่าเพิ่งเปิดประตูนะเดี๋ยวเจอรัก
หลัดก็มาแอบห้องนี้ดิ
เดี๋ยวเจอ Skibidi Dop Dop
อย่าเพิ่งเปิดประตูนะเดี๋ยวแล้วมันเปิดเองนะ
เจอจริงด้วยเจอจริงด้วย เฮ้ยทุกคนเจอ
เจออะไรวะ
เจอร้านอะเมื่อกี้ไฟกระพริบ
ไม่เจอกุญแจเจอกุญแจ
รัดมันไม่มาห้องล็อก
เฮ้ยมีแต่ละตู้อะ
มึงอย่าลืมเลย
ไม่มีใครเชื่อเลยไงกูบอกรักหน่อย
เอ้า เอ้า
เอ้า
เอ้า
เดี๋ยวนะถ้าปกติอะ ถ้ามันมีดวงตาสีกอะคือรัฐมันจะไม่มีโอกาสมาเลยเว้ย
เออ เออ เอานี่นายนี่เองนายที่ตายเพราะว่ารัชใช่ไหมนายสามารถเรียกได้นะ
เฮียเกมตำรวจ
ไอ้นั่น สนใจหน่อยนะเพราะว่ามันจะแบบ that's my hint at attack you will get you to pay before long
เฮ้ยแต่ ในความเป็นจริงอะใช่ป่ะ Tawanwaen ที่เราเคยเล่นกันอะสมัยก่อนอะถ้าแบบถ้ามันมีดวงตาสีคือมัน
เออ มันอัปเดตใหม่เหรอหรือว่าไง
ไม่มีโอกาส
Play again play again play again
เฮ้ย เพลงไอ
เฮ้ยรอก่อนนี่
เจอเขินนาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวมีตัว
อุ้ยโอ้โหโอ้โหครึ่งหลอดเลยกู
มาเป็นคอมโบเลย
ร้านมาบ้านนะ
เฮ้ยร้านมา
รัดมารับมา
อุ้ย
โอ้
ไอเสามันบังอะเสามันบังกูเข้าตู้ไม่ทันในเมนเอ้
ต่อหน้ากูเลย
ย
โอ้ยตายเลย
ถ้าเป็น
ปกติถ้ากูตายพอรัดอะ
โอ้โห
Guiding Light มันจะด่ากูนะเว้ยว่าแบบมึงมีปัญหากับรัชหรือเปล่าวะ
เรียนจัด ได้ลงคอ
ขออนุญาตฆ่าตัวตายก่อนแป๊บนึงรอก่อน
ไม่ต้องลอกไม่ต้องลอกเล่นไปเลยเล่นไปเลย
ไอ้ตาโอ้โห กูแขนมา
กูโดนเสาบังอ่ะ มึงเห็นป่ะที่กูตายตรงเสาอะเสาบังให้กูกดเข้าตู้ไม่ได้เว้ย
แล้วไอ้เบสอะอยู่ดีๆขอซ้ำกังซัดจัดอะ
ไม่ต้องฆ่าตัวตายก็ได้
ก็ไอ้ตันมัน
เฮ้ยกูหลุด
เอ้าหลุดเหรอ อ้าว โอ้ยไอ้ตันแม่งหลุด
เฮ้ย เฮ้ย
ไปเราออกไปรับไอ้กัปตันดีกว่า
ออกไปรับ
ไม่
จ็อบ
ไหม
หรือ
เริ่มไม่ไหวแล้วพอ
หรือจะปิดคลิปเลยตรงนี้
ไม่
ก็
ไม่ล่ะ
คลิปนี้มาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาใหม่กูโอ้โห โคตรสุรุ่ยสุร่ายการกลับมาเนี้ย
โคตรง่ายอ่ะ
โอ้โห โอเค เดี๋ยวกลับมาต่อ
เอาแล้วเราไม่เล่นเดอะไฮแล้วเหรอ
EP 2เดี๋ยวกลับมาต่อ EP 2นะ
เดี๋ยวเราจะกลับมาแน่ครับ
คือตอนนี้คือไม่ไหวจริงว่ะ
เรา จะสกิบิดี้เดอะจ็อบ
ขอพักก่อนนะ เดี๋ยวมากลับมาคราวนี้คือไม่สุรุ่ยสุร่ายแน่นอน มั้งอย่าว่ามั้งนะ เออ โอเค ไปละฮะ bye bye